อันนี้คือกะเพราไม่ต้องใส่น้ำมันนะครับ ใส่อะไรครับ ก็ใส่กระทะนะครับ มันได้ นัวๆก็จะอร่อยนะครับ ตามนัวๆความอร่อยครับ สูตรผมคือไม่ต้องใส่น้ำมันครับ เพราะว่า ในกะเพราน่ะ หมูมันมีน้ำมันอยู่แล้ว เราไม่ต้องใส่หาพระแสงนะครับเชื่อผมนะครับ อร่อยครับ ต้องเคี่ยวก่อนนะครับ เคี่ยวก่อนนะครับ เคี่ยวให้มันได้รสชาติก่อน
สวยครบที่สุดของคอลลาเจนดริงคอลลาเจน
กินได้เลยครับ กินไม่ได้ก็กินครับผมเพราะมันมีตัวเลือกตัวเดียวครับ
สวยครบ
เดี๋ยวสักพักนะครับ ลดไฟหน่อยนิดนึงนะครับ นี่เคี่ยวผม ต่อไปเป็นซอสนะครับ ซอสมะเขือพริกนะครับ เอ้ยมะเขือเทศไม่ใช่ครับ ซอสหอยครับ แต่นิดนึงเพื่อความนัว ถ้าคุณหอมคุณก็โทรสั่งได้นะครับ บริการส่งถึงที่ครับ แต่ชาติหน้าถึงได้กินครับ ตามด้วย มันสำปะหลังครับ ก็ไม่อยากพูดครับ เพราะว่ามันไม่ work เท่าไหร่ เรื่องมันสำปะหลังครับ เดี๋ยวทุกคนให้แห้งก่อนนะครับ ก่อนจะกินครับ สูตรใครสูตรมันนะครับ บ้านนี้ไม่เน้นน้ำปลานะครับ ไม่กินน้ำปลานะครับ เพราะว่าน้ำปลามันมีอยู่กับไอ้ ผงนัวอยู่แล้วครับ ผงนัวเรียกผงนัวครับ นัวนัวมันจืดนะครับ ตามนะครับ แล้วก็ตามด้วยครับ หอมหัวใหญ่ครับ นี่หอมหัวใหญ่ครับผมบ้านผมเรียกหอมหัวใหญ่ครับ บ้านคุณเรียกอะไรไม่รู้ผมเรียกหอมหัวใหญ่ ใส่เลยนะครับหอมหัวใหญ่ รับรองครับฝีมือผมเนี่ย โลกตะลึงครับ กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็ต้องกินครับ น้ำมันไม่ต้องนะครับ น้ำมันพืช น้ำมันหมูไม่ต้องนะครับ เพราะว่ามันมีคอเลสเตอรอลครับ สูง
อ่ะแล้วมาตั้งไว้ข้างๆทำไมอ่ะ
ไหน
ข้างบนอ่ะ
ตั้งไว้ก่อน โทรเขา โปรโมทสินค้าเหรอ เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์แบนมาซวยเลย เนี่ยครับเห็นไหมรูปร่างก็จะเป็นอย่างนี้ครับ กะเพราแบบไม่ต้องใส่น้ำมัน เพราะมันมีน้ำมันในตัวอยู่แล้ว เรียกกะเพราแห้งครับผม แห้งแค่ไหนต้องต้องไปถามคนที่เขาลดน้ำหนักครับมันแห้งแค่ไหนครับ สักพักหนึ่งครับสักพัก ก็ปิดฝาชุมรมหน่อยครับโอเค สักพักนะครับ อันนี้เรียกไอ้มันสำปะหลัง อันนี้คือเรียกอะไร ซอสหอยเชอรี่ครับอันนี้คืออะไรผงนัว แห้งถูกแล้วครับ สุดท้ายก็จะเป็น
เอาซีอิ๊วดำไม่ใส่เหรอ
ใส่เพื่อ ไม่ใส่ครับ ไม่อยากให้ดำเพราะว่า ของดำมันเป็นสิ่งไม่ดี
โอ้ย
อืมนี่แหละของอร่อย อืม ครับนี่แต่ของอร่อยครับ กินไหม อืม
เค็ม
ขาดน้ำตาล
ไอ้นั่นไงข้างนอกอ่ะเออ
อืม ขาดอ้อยครับต้องมีอ้อยเพิ่มนะครับอ้อย อ้อยเผาก็ไม่รับนะครับต้องอ้อยแบบสดนะครับ
ใหม่เจลวิตซีจากการนิเย่ผิวดูใสอิ่มน้ำนาน
โอ้
สี่สิบแปด ชั่วโมงพร้อมลดเลือนจุดด่างใน เจ็ด วัน
นี่ครับโอ้ ใครได้กินคือมีบุญมากครับทำบุญมาเยอะครับถ้าคนไม่มีไม่ได้กินคือทำบุญมาน้อย โอเคนะครับ
ผัดหมูหรือผัดผัก
พักไว้ก่อนครับ ขอให้พักไว้ก่อนเยอะ เนี่ยเรียก กะเพราไร้น้ำมัน รับรองครับ เสร็จแล้วครับผม โอเคครับผม อืมเยี่ยมเยี่ยมมากเยี่ยม